ยกใจผม โอ้โหป่า สุดๆครับนะครับเหยื่อฝุ่นนักล่าครับผมฝุ่นนักล่า
เหยื่อน่ารวย
เหยื่อน่ารวย มาเขื่อนกับพ้อยนะครับ ไม่ไม่กินกระโดดเฉย
แต่ไอ้สองวันแรกนะไม่โชว์เลยนะตัวเนี้ย
มาเด้อครับนายะ
ๆเออขักเป็นจังบักช้างเลยไม่เคยยกใจผม โอ้โหป่าไป
ช่างของใหม่ดิ
นะครับนายย่ามาเบิ่งป่าเพิ่น ต่อมาเด้อคันสิมาลีลาบ่ได้ไหมเด้อ
ถ่ายรูป
สุดๆครับนะครับเหยื่อฝุ่นนักล่าครับผมฝุ่นนักล่า
เหยื่อน่ารวย
เหยื่อน่ารวย มาเขื่อนกับพ้อยนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวัง
เออขอซื้อเนี่ยต่อได้บ่เจ้าเหลือบ่
เหลือเจ้าเหลือเอามาขายต่อให้